พระคาถาคับขัน สุดยอดพระคาถาที่มีพุทธคุณทางด้านแคล้วคลาด ซ่อนตัวบังกายไม่ให้ศัตรูมองเห็น เมื่อตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน ศัตรูผู้ไม่หวังดีเข้ามาประชิดตัว หรือกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ไม่รู้จะไปทางไหน กำลังคิดตัดสินใจขวาหรือซ้ายดี พระท่านให้บริกรรมพระคาถาบทนี้ พุทธคุณของพระคาถาจะช่วยกำบังพรางกาย ยืดเวลาให้ท่านได้ใช้สติไตร่ตรอง คิดหาทางออก และจะช่วยให้ชีวิตของท่านรอดพ้นจากภัยอันตรายในครั้งนี้ ท่านว่าวิเศษนัก
กรุณากดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เริ่มสวดบริกรรมพระคาถาเก้ารอบ Buddho me saraṇaṃ lenaṃ, tānaṃ jīvitaṃ pariyantaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นะปิดหู โมปิดตา พุทธมิเห็น ทาดลซ่อนไว้ ยะหายไป Buddho me saraṇaṃ lenaṃ, tānaṃ jīvitaṃ pariyantaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นะปิดหู โมปิดตา พุทธมิเห็น ทาดลซ่อนไว้ ยะหายไป Buddho me saraṇaṃ lenaṃ, tānaṃ jīvitaṃ pariyantaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นะปิดหู โมปิดตา พุทธมิเห็น ทาดลซ่อนไว้ ยะหายไป Buddho me saraṇaṃ lenaṃ, tānaṃ jīvitaṃ pariyantaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นะปิดหู โมปิดตา พุทธมิเห็น ทาดลซ่อนไว้ ยะหายไป Buddho me saraṇaṃ lenaṃ, tānaṃ jīvitaṃ pariyantaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นะปิดหู โมปิดตา พุทธมิเห็น ทาดลซ่อนไว้ ยะหายไป Buddho me saraṇaṃ lenaṃ, tānaṃ jīvitaṃ pariyantaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นะปิดหู โมปิดตา พุทธมิเห็น ทาดลซ่อนไว้ ยะหายไป Buddho me saraṇaṃ lenaṃ, tānaṃ jīvitaṃ pariyantaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นะปิดหู โมปิดตา พุทธมิเห็น ทาดลซ่อนไว้ ยะหายไป Buddho me saraṇaṃ lenaṃ, tānaṃ jīvitaṃ pariyantaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นะปิดหู โมปิดตา พุทธมิเห็น ทาดลซ่อนไว้ ยะหายไป Buddho me saraṇaṃ lenaṃ, tānaṃ jīvitaṃ pariyantaṃ. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. นะปิดหู โมปิดตา พุทธมิเห็น ทาดลซ่อนไว้ ยะหายไป หากท่านกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ทั้งในเรื่องรุนแรงร้ายกาจที่กำลังเผชิญ หรือมีปัญหารุมเร้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน สถานะทางการเงิน ความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิด หาทางออกให้กับเรื่องเหล่านี้ไม่ได้ ขอให้ท่านตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดี ทำใจให้สงบเยือกเย็น สวดบริกรรมพระคาถานี้ด้วยใจแน่วแน่ เมื่อจิตใจปลอดโปร่ง ปราศจากความวิตกกังวล ก็จะทำให้ท่านค้นพบทางออกและแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างดีแน่นอน